บทที่หก เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตัตระ โข ภะคะวา ปัญจะวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสี เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกาโก นุโยโค หิโน ธัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิลมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเตเต ภิกขะเว อุโม อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัมอายังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขามรณัมปิ ทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา ปเยทิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภาติตัมปิทุกขัง สังขิตเต นะปัจจุปาทานะขันธาทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปนพภาวิกา นันทิราคะสหคะตาตตะตตาภินันทินีเสยยะทีทังกาลมัต กาลกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง โย ทัสสะสิ เยวะตัณหายะเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปฏิ นิสักโขมุตติ อนา ลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัปปะโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปะทิญาณังทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชชาทัปปะทิโลโกทัปปะทิตังโขปนิทังทุกขานิ อริยสัจจัง ปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปะทิญาณังทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชชาทัปปะทิโลโกทัปปะทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัปปะทิญาณังทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชชาทัปปะทิโลโกทัปปะทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิ อโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัญจิกาตพันตันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอโลโกทัพปฏิตังโขปนิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัญจิกตันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิอิทังทุกขานิโร ธาคามิปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิตังโขปนิทังทุกขานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิ วิชาทัพปฏิอโลโกทัพปฏิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณ ทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเกสภามเกสสมณะพามนิยาปะชายะ เทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐังภิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพัมมะเกสสมณะพามนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุท โธปัญจญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายะ มันติมาชาตินัตถิธานิปุนัพภวะภโวติอิทะมะโวจะภควาอัตตมะนาปัจจวัคคียาภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยาการะนาสมิงมันพัญญมาเนอายสมะโตโกธัญญสะวิระชังวิตละ มะลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยะธัมมังสัพพันติตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตาเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปติวัตติยังสมะเนนะวาพามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภุมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสนามนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสุตวา สุตวาตาวะติงสาเทวาสดามาสาเวสุงตาวะติงสา นังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสนามาสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสนามาสาเวสุงตุสิตานัง เทวานังสัทธังสุตวานิมานรติเทวาสัทธมังสาเวสุงนิมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมานุสาเวสุงปารานิมิติตวสาวัตตีนังเทวาสุตวาสัทธังสุตวาปัมมะกายิกาเทวาสัทธมานุสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติ วัตติยังสมะเนนะวาพามะเนนะวาเทเวนะ วามาเรนะวาพามุนาวาเกนะ จิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโตอัปปุคัจฉชิอยัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอจาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโคภควะ ภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญ โยติอิติหิหังอายสมะโตโกทัญญาสะอัญญาโกทัญโยเต วะนามังอโหสิติ